สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ จะพามาดูครับในส่วนของไอเทม Freyr Coin กันนะครับว่า เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับกลางเดือนแล้วเราจะเอา Freyr Coin นะครับที่เราสะสมมาเนี่ยที่มันหายากแสนยากเนี่ยเราเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะแลกอะไรกันดีนะสำหรับใครนะฮะที่พลาดในส่วนของ กาชากาโมเทล่านะครับที่มันสุ่มแล้วไม่ได้แต่เกลือใช่ไหม โอเคสำหรับใครที่จับจองนะครับในส่วนของกาชากาโมเทล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เราจะแลกอะไรกันดีนะ ตาม Freyr Coin ที่เรามีนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมมี Freyr Coin อยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้แลกนะครับก็สะสมมาเรื่อยๆเนาะมันก็จะได้จากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งมันก็หายากนะครับทุกคนน่าจะรู้กันดีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรแลกอะไรกันได้บ้างนะมีอ่าก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ อ่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานไอเทมอ่า Freyr Coin เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง bug นะ ผมมีอยู่ร้อยกว่านะเมื่อเรากดใช้งานเนี่ยนี่ครับในส่วนของ ตัว shard เนี่ย มันไม่มีนะ มัน bug ครับมันหายไปแล้วก็พวกอ่า voucher แฟชั่นตรงเนี้ย มันก็ไม่มีนะตอนนี้ตัวเกมอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ เจอปัญหาอยู่ลองเข้ามาใหม่นะก็ หายนะครับใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับในส่วนของ Freyr Coin นะฮะ อ่าเรามาเริ่มกันที่นะครับ Summer View นะฮะเป็น costume Self อ่า Choice Voucher นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า costume นะครับธีม Summer View นะครับที่มันอยู่ตรงกลางพาราเนาะที่อัปเดตมาอ่าเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ เมื่อเราสะสม shard นะครับครบห้าใบใช่ไหม shard ตัวนี้ได้จากไหนครับ shard ตัวนี้ก็ได้จากการสุ่มกาชาอ่ากลางพาราแหละนะครับมันก็จะ drop มานะครับ เราสะสมแล้วก็มา select เลือกเองได้เลยนะถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าด้านในนี้นะครับมันก็จะมีส่วนของชุดให้เราแลกนะครับนี่ก็จะเป็นสี่ ก็คือเป็นเป็นชุดเดียวแหละเป็นอ่าเอลี่นะครับ Summer Light Dress Scarlet Dragonfly นะครับก็เป็นชุดนี้เลยนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะได้นะครับอ่าฝากคู่มือได้ Max เอส พี สองร้อยเนาะแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยจะได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เอ็ม ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีสีสีด้วยกันนะสำหรับใครที่นะครับสุ่มกาชาแล้วไม่ได้สักทีนะเอา shard มาแลกได้นะครับโอเค ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ Headwear กันบ้างนะครับ มี costume นะครับก็มี Headwear ใช่ไหมนี่ครับราคาสิบสองเหรียญ Freyr Coin นะ ถือว่าคุ้มไหมครับ ผมว่าคุ้มนะฮะถ้าเกิดคุณจะแลกนะครับคุณดูเลยนะฮะมาหมดนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันที่นะครับอ่า Gentleman นะครับ Coronet Scarlet Dragonfly นะครับก็จะเป็นโหมดตัวนี้โหมดตัวนี้นะครับจะบวก stat บวกห้าทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้ Ignore Def หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นสายกายภาพนะครับตัวนี้นะ ฝากคู่มือได้ M Def บวกสองเลือดสามสิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมได้มาแล้วนะ ผมสุ่มกาชาได้มานะ ก็จะมีหลายสีด้วยกันนะครับ นอกจากสายกายภาพแล้วนะครับ ก็มีสายเวทด้วย จะเป็นหมวกแบบนี้นะครับ ก็จะได้ อ่า stat บวกห้าทุกอย่างครับ แล้วก็ได้ ignore def หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากคู่มือได้ def สองเลือดสามสิบนะฮะ อ่า เลือกได้นะ ถ้าเกิดใครเล่นสายเวทก็มาแลกตัวนี้นะ อย่างผมเล่นสายกายภาพผมก็ใช้ตัวบนอยู่แล้วนะครับ ก็สบายไปนะฮะ ต่อมาก็เป็น lobster นะครับ claw cliff นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหัวเหมือนกัน ก็จะ stat บวกห้าทุกอย่างครับ แล้วก็ max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ฝากคู่มือได้เลือดหกสิบนะครับ อ่า นี่สำหรับสายแท้งนะ ตัดมานะครับก็เป็นในส่วนของ Gift of อ่า Lobster Spawn นะครับ อันนี้จะได้ damage กายภาพลดลง สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ damage เวทลดลง สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต้านทานอ่าใบ สิบเปอร์เซ็นต์ฝากคู่มือได้ เอ ที เค หกนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายแท้งนะ อยากจะลด damage ก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นบล็อกอ่า Charming เลยครับกันนี้จะได้เป็นส่วนหางเนาะ ส่วนหางเนี่ยอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเค ส่วนหางตัวนี้นะครับได้ Holy Damage สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อธาตุ Dark เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากคู่มือได้ M เอ ที เค บวกหกด้วยกันนะ สำหรับใครที่จะไปล่ามอนนะครับ สาย Holy สาย อ่าธาตุแสงธาตุอะไรเนี่ย ก็เอาไปใช้ได้นะตัวนี้ ถัดมาครับเป็น Refreshing Lady Makeup นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนใบหน้านะ อันนี้สำหรับสาย cri เลยนะครับ ใครที่เล่นสาย cri อยู่ก็มาแลกตัวนี้นะครับ ก็ได้ critical บวกสามนะ Attack Damage นะครับ Auto Attack Damage สามเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ Critical Damage สามเปอร์เซ็นต์ฝากคู่มือได้ M เอ ที เค บวกสามได้สามสิบนะสำหรับใครเล่นสาย cri ก็มาแลกได้เลยนะ ใครที่ไม่มีไอเทมนะครับ ถัดมาครับชิ้นสุดท้ายก็เป็น Mouse Refreshment นะครับ อันนี้จะได้ Move Speed สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ M Damage สี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ฝากคู่มือได้ เอ ที เค บวกสามได้สามสิบนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายเวทนะครับ โอเค สำหรับ สิบสอง เหรียญนะครับผมก็มาแลกตรงนี้ได้นะฮะ ส่วนไอเทมอื่นๆนะครับ นี่ผมพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ไอเทมที่หลุดเข้ามานะครับ ที่ผมเห็นมันแปลกๆไปนะครับ ผมเห็นแล้วหนึ่งชิ้นนะ ส่วนปีกเนี่ย ใครสนใจก็แลกได้เลยนะ หกสิบ เหรียญนะครับ ปีกเนี่ย stat มันเท่ากันแหละนะฮะ นะครับผมแต่มันต่างที่ดีไซน์และความสวยงามนะ จะมีอันนี้ครับที่มันโผล่มานะ หมวกนี้นะครับผม <laughs> หมวกนี้นะฮะเป็นหมวกกอบลินนะ เป็น Hotspot Baseball Cap นะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราสวมใส่นะครับ ที่จะเป็นพวกนักดาบนะฮะ พวกเป็น assassin นะครับ แล้วก็ archer priest พ่อค้า super novice นินจาหรือ gunslinger นะครับ จะได้ physical attack สิบ สิบ หน่วยนะครับ ขออภัย แล้วก็นะครับ เมื่อเราสวมใส่นะครับใส่เวทนะครับ พวก mage พวก Doram หรือ อ่าพวก occultist หรือพวกไอ้นั่นอะ อ่าโซไบเดอร์อ่ะมันจะได้ เอ็ม เอ ที เค สิบ นะครับผม อันนี้ก็เฉพาะสายเนาะห้าเหรียญเองนะฮะ ถือว่าโอเค มันก็เป็นคล้ายๆหมวกเริ่มต้นแหละนะครับสำหรับหมวกเริ่มต้นนะ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะต่อมาดีกว่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมกันบ้างนะฮะ อ่าผ้าคลุมราคา สามสิบ เหรียญนะครับ ก็เป็น Elite Adventure Outfit นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อ่าจำกันได้ไหมชุดนี้นะครับผมใครยังไม่มี หรือใครยังไม่ได้แลกใครยังไม่ได้ ถ้าสนใจก็มาแลกกันได้นะครับ เพราะว่าในชุดตัวเนี้ยมันจะให้นะครับ เอ ที เค สิบสอง เอ็ม เอ ที เค สิบสอง นะครับ ถ้าเกิดแค่ฝากคู่มือนะ แล้วก็ปลดล็อก เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจก็มาแลกได้นะครับ สามสิบ เหรียญ ส่วนนะครับ ตัวที่มันลดราคานะฮะ เหลือ ยี่สิบสี่ เหรียญเนี่ย ก็จะเริ่มกันที่นะครับ Hard Steel Succubus นะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมรอบที่แล้วเนาะ มันจะมาลดราคานะครับผม นี่ครับ จะเป็นชุดแบบนี้เนาะ อันนี้จะได้ Def บวกหกนะครับ เป็นสาย Def นะ แล้วก็ M Def บวกหกนะครับ ฝากคู่มือได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ M เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะครับ ชุด costume ชุดแฟร์เนี่ย ก็จะฝากคู่มือจะได้ไอ้ปลดล็อกครับ จะได้เป็น เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนใหญ่เลยนะครับ ต่อมานะฮะ ยี่สิบสี่ เหรียญเหมือนกันนะครับ ยี่สิบสี่ เหรียญเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของ Princess Fight นะครับ The Evil Dragon Cell นะครับ เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ อันนี้จะได้ Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลดล็อกเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ชุดคุณหญิงมากนะครับ อ่ะ ถัดไปนะฮะ ก็จะเป็น Dream I อะไร Dream Idol นะครับ อ๋อ ชุดนี้เนี่ย ของจิมมี่นะครับ อ่า ประมาณนี้ได้ End Def เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ใครสนใจ อ่า ในส่วนของ costume นะครับ ที่เป็น อ่า self selection แบบ อ่า ธีม สาม ธีมนี้ก็มาแลกได้นะครับ ถัดไปนะครับ สาม ธีมนี้นะครับ มันก็จะมีพวกหมวกด้วยนะฮะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ Elite Adventure ก่อน สามสิบสอง เหรียญนะครับ ก็จะเป็นหมวกเก่าๆเนาะ นี่ผมไม่อธิบายแล้วกันนะ เรามาดู อ่า หมวกเข้าชุดกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นของ Hard Steel Ring Succubus นะครับ ก็จะเป็นหมวกที่เข้ากับธีม Succubus นะ ก็จะมี Turning Rose นะครับ Turning Rose อันนี้จะได้ เอ ที เค Speed นะครับ Attack Speed สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Pen สอง เต็งสอง Dex สอง นะ ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถัดไปเป็น อ่า Cross Road นะครับ Cross Road เนี่ยจะเป็น M Pen นะ อ่า เหมือนหมวกพยาบาลเลยนะ ถัดไปเป็น Cotton Eye นะครับ Cotton Eye จะได้ Stat บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ Ignore Def ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ยี่สิบ นะครับผม อืม ถัดไปเป็น Black Eye บ้างนะครับ Black Eye ก็เป็น M Def เนาะ โอเค ก็มีทั้งกายภาพ มีทั้งสายเวทนะครับ แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ ต่อมาเป็น Succubus Nightwing นะครับ เป็นปีก Succubus เนาะ ก็จะโดน damage ถ้าเกิดมนุษย์ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นปีกเล็กๆนะครับผม อ่า ถัดไปเป็น อ่า Blood Sucking Fang นะครับ เป็นฟันดูดเลือดนะ Def ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลือด ห้าร้อย นะครับ ถัดไปเป็นอ่าออกเมาส์นะครับ M Def ห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดห้าร้อยนะครับนะอย่างที่ผมบอกมีสายกายภาพก็มีสายเวทนะครับ ต่อมาเป็นมินิเนแม่นะครับมินิเนแม่จะโดนอ่า damage ถ้า undead นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อ่าตีอ่ะตี undead อ่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดน undead อีกลบลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ โอเค ธีม Succubus เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีธีม Princess อีกนะครับธีม Princess เนี่ยก็จะมีพวกหมวกแบบนี้นะฮะจำได้ไหมเป็นหมวก เอ ที เค นะครับ เป็น Physical Damage สี่เปอร์เซ็นต์ หรือนะครับเป็นหมวก เอ็ม เอ ที เค นะครับ เป็น Magic Damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่จะเลือกนะ ใครเล่นสายไหนก็เลือกสายนั้นไปนะครับ ถัดไปเป็นอ่า Soaring Galaxy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่านี่เลย Def M Def ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Stun Resist สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหมวกสีน้ำเป็นร่มสีน้ำเงินนะ ถัดมาเป็นอ่า Life Life Long นะครับ Life Long จะได้ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไลเวลบหนึ่ง หนึ่งวินาทีนะครับ อันนี้ นี่โหอันนี้มันผ้าคลุมมันบังนะ ถัดไปเป็น Dragon นะครับ Timer Font นะครับผมได้ เอ็ม เอ ที เค นะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกมี เอ ที เค ก็มี เอ็ม ที เค ด้วยนะครับ ถัดไปเป็น Safi Snow Cat นะครับ อันนี้ได้ stat บวกสองทุกอย่างนะครับ แล้วก็อ่า damage ระยะไกลแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้สำหรับสายพวกนักธนูนะครับ ต่อมาเป็นนะครับมิสเตอร์นะครับไนเกลนะครับผมมิสเตอร์ไนเกลนะครับอ่าทำ damage ต่อธาตุ dark แรงขึ้นนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ โดน damage ธาตุ dark เบาลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าปลดล็อกได้ เอ็ม ที เค ด้วยนะตัวนี้ ต่อมาเป็นอ่า Rose Pem นะครับ อันนี้จะได้ stat บวกสองทุกอย่างนะครับ แล้วก็ได้ Physical Pen สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Magical Pen สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ใครไม่มีหมวก ให้แลกตัวนี้ดีกว่านะ ขอบอกครับแค่เก้าเหรียญเท่านั้นนะ เป็นผมผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ แรงนะครับ แรงนะครับ ถัดไปนะครับเป็นธีม Dream Idol บ้างนะครับ ยังจำกันได้ไหมหมวกนี้นะครับ หมวกแดงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Ignore Def ใช่ไหมอ่า นี่ใส่ Ignore Def ใส่กายภาพนะ อันนี้ก็จะเป็นสายเวทนะครับ Ignore M Def นะครับ ประมาณนี้นะ หมวกมันจะต่างกันนะครับ stat เปลี่ยนจากกายภาพเป็นเวทแค่นั้นเองนะครับ แล้วแต่จะเลือกเนาะ แล้วก็มี Star Butterfly Melody นะครับ อันนี้จะได้ เอ ที เค ยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ทำ damage นะครับ ต่อมอนขนาดกลางแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้ อ่า ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Serenade นะครับ Serenade เนี่ยจะโดน damage เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลือดบวก สามร้อย นั่นเองนะครับ ถัดไปเป็น Sweet Heart Whisper นะครับ Sweet Heart Whisper เนี่ยก็โดน damage เวทลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่ผมบอกครับ มีกายภาพก็ต้องมีเวทนะครับ เลือกเอานะครับผม ต่อมาเป็น Golden Archer นะครับ เป็นลูกธนูทองคำนะครับ อันนี้ก็ทำ damage ธาตุลม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ใช้ เอส พี ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอ้โห กีตาร์สีทองนะครับ เท่ ต่อมาครับเป็น Heart Seeker Abbey นะครับ เป็นประเภทหางนะครับ ก็ได้ Move Speed สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สาย A นะครับ สายยิงรัวๆนะฮะ ก็แรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดไปเป็นโป๊ปมิวสิกนะครับโป๊ปมิวสิกจะได้ Move Speed สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า เสร็จก็จะประมาณนี้นะที่เหลือก็จะเป็นพวกอาอาวุธแฟร์นะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะ นะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับชอบแบบไหนแลกแบบนั้นนะ ก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับอย่างผมเองเนี่ย อ่าถ้าเกิดไปสุ่มกาชาตรงกลางพาทาร่าเนี่ยไอ้ตู้ตรงกลางเนี่ยมันสนใจได้เกลือใช่ไหมผมก็จะมาเลือกแลกตรงนี้ก่อนนะครับอ่า เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ตามฤดูกาลเนาะตามธีมต่างๆนะครับหรือใครไม่สนใจนะฮะ รอไปแลกตอนมันลดราคาอีกเดือนนึงก็ได้นะครับถ้ามันยังมีอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ